สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปถอนฟันมานะครับผม มีทั้งหมด 32 ซี่ตอนนี้ถอนไปแล้ว 2 ซี่เหลือ 30 นะครับผม ก็มันทานข้าวไม่ได้ หมอบอกว่าให้รักษารากฟันก็ไม่เอาดีกว่านะครับ <laughs> ตามอายุนะครับผม วันนี้ก็ขออัปเดตนะครับ เป็นงานของลูกค้าทางนครสวรรค์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจัดส่งทางอุดรธานีคันนี้นะครับผม ผมจัดส่งทางอุดรธานีคันนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะไปส่งคันนี้ต่อเลยนะครับ ก็เป็นงานของลูกค้านครสวรรค์คันนี้นะครับ ก็เป็นชื่อของช่างนิวนะครับ ที่เรียกว่าจะโอนเป็นชื่อของท่านนู้นเลยนะฮะเจ้าของรถที่แรกไม่ยอม <laughs> นะครับ ผมเลยโอนให้เป็นชื่อผมเลยโอ้ยนะครับ เป็นชื่อช่างนิวนะฮะลูกชาย ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมเตรียมตัว เก็บรายละเอียดนะครับ ก็จะเอาไปส่งนะครับ ผม ของลูกค้าทางนครสวรรค์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ให้การอุปการะนะครับ ผมอุปถัมภ์ ช่วยซื้อนะครับ ทางจักรินรถปลดป้ายนะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผม ก็ เป็นกำลังใจนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ผม วันนี้ก็อยู่ทางบ้านนะครับผม ก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง เจ็บฟันนะครับ ผมเพิ่งไปถอดมา <laughs> นะครับ บางคนก็บอกว่าตัวจริงเตี้ยนะครับผม <laughs> ไปเห็น ไอ้ไม่ตัวในคลิปเนี่ยอ้วนนะครับ พอไปเห็นตัวจริงก็ สูงนะครับ ผมอย่าง FC ทาง บึงกาฬนะครับ สั่งซื้อรถก็เห็นตัวจริงกันแล้วนะครับ หน้าก็แบบนี้แหละครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามา ชมคลิปนะครับ กดติดตามให้ผมนะครับ ยอดก็30,000เกือบ40,000คนนะครับ ผม ถ้าได้40,000คนฉลองแน่นอนนะครับ งานนี้นะครับ ผม ฉลองแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณพี่น้อง ที่ ไม่ทิ้งกันนะครับ ยังกดไลค์กดแชร์ขอบคุณท่านผอ.นะครับ ทาง ดอนเมืองนะครับ ผมก็ โทรมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ให้รายละเอียดไปแล้วนะครับเวลาท่านนะครับที่โทรมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับ ผม บรรยากาศก็อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปส่งรถนะครับ ถ้าส่งก็จะส่งติดต่อกันไปเลย3คัน4คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบางโกะนะครับ ทาง หาดใหญ่ปัตตานีผมก็ให้ช่างเขาทำนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าไปกวนเขาเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะว่านะครับ ผม นี่ก็ ทำเสร็จ2คันแล้วก็จะไปส่งขอบคุณ พี่น้องทางยโสธรนะครับ ก็ได้สั่งจองมานะครับ ผมอันนี้ไม่ได้คุยกับผมนะครับเข้าไปจองที่ร้านเลยนะครับ ขอบคุณอย่างมาก นะครับ แล้วก็ ลูกค้า เป็นน้องชายของพี่สายหยุดนะครับ ผมทาง แถวนวมินทร์มัดจำมาอีกหนึ่งคัน ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวผมกลับกล้อง เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวผมจะ ให้ช่างนิวเขาเปลี่ยนโอลิง ประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับผม <coughs> นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC อย่างมากเลยนะฮะก็ อันนี้จะซื้อให้ลูกสาวนะครับผม เดี๋ยว นี่เป็น เอกสาร น่าจะเป็นของชื่อช่างนิวหรือเปล่าไม่รู้คนนี้น่าจะใช่แล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้ในรถก่อน อันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยาก เนี่ย นี่มีคู่มือให้ด้วยนะครับผมคู่มือการใช้นะครับผมนี่หายากมากนะครับผม คู่มืออ่ะส่วนมากอันนี้เป็นของคันนี้นะครับผม หายากมากส่วนมากจะไม่ค่อยมีมานะครับ เลขสวยนะครับเลขสวยมากนะครับเสียดายถ้าลูกค้าไปโอนที่นครสวรรค์นี่เสียดายแย่เลยนะครับ ได้ป้ายไหมอันนี้เลขตัวนี้เป็นเลขแห่งการเงินเลยนะครับเลข8 2ตัวนี้ถ้าคนจีนนี่ชอบมากนะครับเลขนี้นะถ้าต้องการได้เลขนี้ต้องโอนที่กทมเท่านั้นนะครับผม นี่ก็ อันนี้เฮ็ดหยังสั่งนิว
เปลี่ยน O-ring
เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม่นบ่
เปลี่ยน O-ring
เป็นโอลิงไหมเฮ็ดหยังอีก
O-ring ไอ้
โอ้
แล้วก็ O-ring รางหัวฉีด
รางหัวฉีดก็เปลี่ยนใหม่แม่นบ่
มันแตก
มันแตกก็ไม่ดีก็เปลี่ยนให้เขาไปเลย ก็บางส่วนก็เราเปลี่ยนให้ก็เราเปลี่ยนให้ได้แต่สิ่งไหนเราเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องจ่ายควักกระเป๋าจ่ายเองนะครับผม นะครับ นี่ก็ใส่ให้นะครับผมแผ่นกันความร้อนนะครับ <coughs> บางคันไม่มีนะเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับต้องซื้อใส่เองนะอันนี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวสั่งมาใหม่ นะครับ <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC อันนี้ก็เป็นของลูกค้าอุดรธานีนะครับเตรียมส่งมอบเหมือนกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางคลิปแล้วก็ยังไม่ทิ้งกันนะครับผม ก็สั่งมาต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นของลูกค้าทางอุดรธานีนะครับก็จะส่งวันอังคาร จะส่งคันนี้ก่อนแล้วก็จะตามด้วยของลูกค้าทางอุดรธานีนะครับเอ้ยพูดผิดของนครสวรรค์นะครับ ถอนฟันมาก็ยังพูดอาจจะไม่ค่อยชัดคล่องเท่าไหร่นะครับกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณจุดนี้ นะครับ ยังมีเลือดใสซิบๆเค็มๆอยู่ <laughs> ในช่องปาก นะครับ อ่ะนะครับคลิปไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม ท่านใดที่ยังสามารถจำมาแล้วยังไม่ดูคลิปก็ต้อง ขอเวลานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมไปถ่ายทำให้นะครับ ถ้าได้ทำก็ทำแบบติดต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูคลิปโฆษณาให้จบด้วยนะครับผมขอบคุณครับ